โอเคครับผมอยู่กับนายเต็ดก้องอีกเช่นเคยนะครับ มาวันนี้อยู่กับในเกม Anime World Tower Defense นั่นเองครับ วันนี้อยู่กับอัปเดต 14.5 ครับ Expert and Hunter Part 2 นั่นเองครับ มาอันนี้ก็คือก็ไม่ได้อัดคลิปนานนะครับ ติดออสตาครับมาวันนี้ก็อัปเดตครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการรีวิวอิชิกามิเซนคูระดับ MR จากหอคอยล่าสุดครับ ครับคือเป็นหอคอยที่แบบมีน้ำใจกับเรามากครับจริงใจกับเราเนี่ยครับ ก็ได้ใช้เป็น Savior of Earth ครับหรือช่วยลบอันนี้เอาไว้ซะ คือใช้ทีมนี้ครับ ผมใช้แค่2ทีมครับทีมเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยรีวิวทีหลังนะครับไอ้พวกตัวใหม่ๆครับ ส่วนเนี่ยใช้ทีมคีร้อยครับแค่นี้ครับ ซึ่งอิชิกามิเซนคูครับหรือพี่เซนคูจาก Dr. Stone ครับ เป็นตัวละครระดับ MR โอ้ไม่ใช่นี้ ไหนเนาะ อ๋อเนี่ย Dr. Stone ครับ เป็น Stone Doctor ครับ อันนี้เวล 30ครับวางได้ตัวเดียวเป็นตัวละคร Worker ครับแต่มันมี support category มีทั้งหมด6อันครับ มี Severing of the Earth ครับ แล้วก็มี Genius Honor and Equality Power of Friendship Patient Precision แล้วก็ Hero ครับ แล้วก็มี buff category สาย Severing of the Earth บวกอีก 130% ครับ ซึ่งปลดดาวกับปลด limit break ไม่ได้ครับมา ปลดดาวกับ restat ไม่ได้เนาะซึ่งเราจะทำการไปรีวิวในอินเล่นจริงๆครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้ต้องเล่นจริงเท่านั้นครับ ถึงจะเกิดประสิทธิภาพครับมา งั้นเราก็ไปลุยกันได้เลยครับ ส่วน Code อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ไปลุยกันได้เลยครับ โอเคครับ มานั้นเราทำการอัพไอตันแล้วครับไอลิกโลนะครับ ซึ่งเราจะทำการวางเซนอูแถวเซนคูแถวนี้ครับมา แถวนี้ได้เลยนะครับมา เซนคูครับก็คือมี skill กดครับเป็น Invasion นั่นเองครับ ลืมอาหารเลยครับ ซึ่งอัพขั้นแรกซึ่งมันให้ตังค์เยอะกว่าไอครับผมจะกดแต่ summon อย่างเดียวนะ นี่ครับโอเคอัพก็แพงไหม ก็ค่อนข้างแพงครับมา นี่คือมา Invasion มีอะไรบ้างครับ ผมจะซื้อตามลำดับเลยครับ อันถูกสุดก็คือเป็น Generator ครับ เป็นราเมงครับ เป็นร้านราเมงนั่นเองครับ ซึ่งจะทำการ Generator Money and Food every 6 second นะครับ ก็คือ ทุกๆ 6 วิจะเพิ่มอาหารแล้วก็เงินนะครับ buy ไปเลย ทีนี้ครับ อันนี้ไงครับ เพิ่ม 900 900 เท่าไหร่ครับ ดูนะ เป็ดก่อน 905.957 957นั่นเองครับ ถ้าอัพมันก็จะให้เยอะขึ้นครับ ดูนะ 1,200 1,200 1,239 ครับ ถ้าเราอัพ อัพเต็มแล้วนะครับ 2,327 2,327 ครับ โอเคเซนคูครับอัพตันให้เงินประมาณ 23,273 ครับ ส่วนเยอะกว่าไออยู่นะ เยอะกว่าไออยู่ ระยะ 170 cooldown 10 วิซึ่งระยะพอๆกับอายาโนะคุจิเลย นารูโตะผมขออัพนารูโตะนิดนึงนะ กดอันนี้ครับ แล้วก็อันต่อไปครับเป็น อันนี้ครับเป็นรถนะครับ จะทำการ generator generate money every 6 second ครับ ก็คือ เพิ่มเงินต่อวิครับ อันนี้เหมือนอันแรกเลย แต่อันนี้มันให้หารได้ไง นะครับดู เป็นอันนี้ครับรถดูครับ ให้ประมาณเท่าไหร่ครับดูนะ 4,654อุ้ยเยอะเยอะเยอะอยู่นะ ถ้ารวมกับไอตัวนี้ก็ประมาณ 8,000 กว่าๆครับ เกือบเกือบ 9,000นะ 8,000 หรือ 9,000 เนี่ยผมไม่รู้ ประมาณแบบ เกือบเกือบ 9,000อ่ะเกือบเกือบ 9,000 เกือบเกือบ 9,000 นั่นแหละครับ นะครับเกือบเกือบ 9,000 โอ้ยหลุดหลุดหลุด นารูโตะ นารูโตะช่วยชีวิตหน่อย เป็นต่อไปครับเรียงตามนะครับ เป็นอันนี้ครับ เป็นเครื่องอันนี้ครับ Recovery Unit Stamina ซื้อเลย เป็นอันนี้ครับเนี่ยอันนี้ โอ้อันนี้มันก็ติดหิมะเกิน จะทำการรี stamina นี่ครับ นี่ครับจะติดเป็น buff เนี่ยครับเป็น buff เป็นเซเชลนะครับเซเชล เป็น buff เซเชลอะไรเนี่ยครับ ก็มาอ่านยากนิดนึงครับ ต่อไปครับคือเป็น ไอ้ครับ boost ระยะ 15% ซึ่งไอตัวนี้มันไอสองอันเนี้ยมันกดได้2รอบครับ กดอันนี้ครับรอบหนึ่ง2รอบครับก็เป็น buff ระยะ 30% ครับ ซึ่งนารูโตะแรกๆการระยะดีกันมา ระยะเซนคูมันไกลครับ โตะระยะตอนแรกประมาณ53ครับ พอได้ buff เซนคูเข้าไป ได้ buff ระยะของเซนคูมาดูนะ69ก็ ถ้าเป็นเมอร์ลิน ถ้าเป็นเมอร์ลินนะ เมอร์ลินจะให้เยอะกว่าเยอะนะ เมื่อกี้69ใช่ไหม74คือเมอร์ลินให้เยอะกว่าครับ อันนั้นมา 30% อันนี้ 40 เปอร์ไง ก็ผมมองว่าเมอร์ลินยังดีกว่าอยู่เดิม อัพนารูโตะให้ตันก่อน ไว้กันครับไว้กันหลุดได้ แล้วก็ ต่อไปครับเป็นการ boost damage 15% อันนี้กดได้2ครับภายใน range นั่นเองครับ ดูนะครับมา เป็นบ้านนั่นเองครับอันนี้เป็นแทงน้ำนะคล้ายๆแทงน้ำแล้วก็เป็นบ้านนั่นเองครับ โอเค boost damage 30% เนาะ อะโตตัวนี้อะโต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  โตโตตอนยังไม่ได้ buff อันนี้อุ้ยไกลไกลไกลอยู่นะ 15,000ประมาณ 15,000ประมาณ 15,000ถ้ามาอยู่อันนี้ 20,000 20,000 30% จริงๆนี่คือยกตัวอย่างนะครับโอเค ก็คือเป็นตัวละครฟาร์มตังที่ค่อนข้างดีครับมาติด buff อายาโนะโคจิไหม ติดไหม ติดให้เงินประมาณอุ้ย 407,000ไม่ใช่4ไม่ใช่400,000พูดผิด 47,942 ครับ แต่พวกนี้มันติด boost เงินไหมสองอันเนี้ยไอสองอันที่อยู่ด้านล่างเนี่ย ติดเฮ้ยติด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  เฮ้ยติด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  boost เงินดูดูดู เฮ้ยจริงดิติด boost เงินครับติด boost เงินดูนะ อุ้ย 9,000 กับ 4,000 ติด boost เงินเอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเป็นครูเอาเรื่อง อุ้ยเก่งกว่าราเมงเก่งกว่าราเมง 9,588 9,588 ครับไอตัวรถนะไอตัวร้านราเมงนี่เท่าไหร่นะดูดูดูก่อน ไอ4,794อุ้ย เยอะนะ รวมๆแล้วอ่ะทุกๆ6 วิโกงกว่าราเมงกับเดนจิครับ โอ้เว้ยเว้ยเว้ย OP มาก แต่ไอผมว่ายังไม่ตก meta ว่ะ ไอยังไม่ตก meta ครับ ก็คืออันนี้ผมมาลองแบบของจริงเลยนะเฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องถือว่าเอาเรื่องมากครับ ซึ่งไอ้ buff 30% อันเนี้ยไม่สามารถใช้ได้กับพวกเมงูมิไอ้พวก summon ครับ ก็นั่นแหละครับ ก็นั่นครับกูตัวของเซนคูนั่นเองครับงั้นผมก็ต้องนั้นนายเทปกล้องก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้กับอนิเมะวงครับคลิปต่อไปอาจจะเป็นโบลอสเจนอสหรือไซคิอันนี้เดาๆกันครับ งั้นผมก็ต้องขอจากลาไปเพียงเท่านี้ครับอันนี้คือเป็นตัวละครหอตัวแรกที่เป็น MR เป็นตัวละครหอที่แบบซีซั่นนี้เก็บเลยต้องเก็บครับ ไม่เก็บไม่ได้ครับตัวเก่งมากโกง bug broken มาก โอเคงั้นผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับโอเค ก็ bye bye นะครับ เลยคลิปนี้ กูกว่าจะได้ทำนี่คือแบบรอชาติหลายนานมากครับมา ก็ต้อง bye bye ครับ